อื
พุ่น
มอืมอืมอืม
เอ้ยนอนหำเพียงเล่นสบายใจ
อืม
คือโพดแท้ป๊อบ
อืม อืมยังวะยังพ่อ
เอฟ ซี เพิ่นยืมทองไปจำดู
หืมนี่เด็ดถั่ว
บ่ได้บ่เหลนี่เห็นบ่นี่หลายคนคือหยังนี่
เนี่ย เราเสียไปจำจังไดของข่อยนะ
บ่ได้เด้ป๊อบ
อีหยัง
กูว่ามึงต้องเก็บไว้ดีๆกว่านี้เด้พุ่นน่ะแฮ่งเหลี่ยมงาม
นี่อย่ามาใกล้ห่วยโอ้พ่อใหญ่อันนี้
โอ้ยกูย้านคนลักอยู่นี่ใส่เบิ่งดูโอ้ย
แหม ห่วยบอกว่าอย่ามาจับของข่อยไหม
สิเอาไปเก็บไว้ให้
บ่ต้อง
มามานี่มามานี่เดี๋ยวไปเก็บไว้สิไปเสี่ยงไว้ข้างเทิงเร็วเร็ว
อย่ามาอย่ามาจับเออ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 โอ้โอ้พ่อใหญ่อันนี้แม่
อย่าไปดึงเสียงไว้ไปเอ้ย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 
นี่นี่นี่ โอ้ยเอาขึ้นมาเดี๋ยวนี้โอ้ยเจ้าเจ้าไปยัง
สิเอาไปเก็บให้
อย่าบ่เอาทองข่อยมา ย้ำอีกครั้งเพจจริงสะกดด้วยบอใบไม้เพจปลอมสะกดด้วยปอปลาของแท้บ่มีคำว่าซ่องจริงของแท้สองแสนสามของปลอมสองแสนสองอย่าเชื่อบ่านี่ เอฟ ซี นำมันก็คักโลกคันเห็นแล้วนะและการสุดท้ายเพจปลอมมันสิใส่ลิงก์เว็บพนันแบบนี้ป๊อบคอร์นของแท้บ่ยุ่งกับการพนันใดๆทั้งสิ้น
น่ะ ขึ้นไปหยังป๊อบ ป๊อบ บักป๊อบ ป๊อบ
ฮะ
มึงขึ้นไปหยังน่ะ
เจ้าเอาทองไปไว้ไส
กูเก็บไว้ให้แล้วเก็บไว้ดีอยู่มึงสินำหาเฮ็ดหยังเดี๋ยวเขาเจ้าสิลักเข้าใจบ่นี่
บ่เป็นหยังดอกเอามาไว้กับข่อยนี่นะพอนี่มึงว่าอีพ่อเอาทองกูไปไว้ไส
พี่ป๊อปไม่ต้องเป็นห่วงหรอกป๊าป๊าบอกว่าป๊าป๊าเก็บไว้ดีแล้ว
เที่ยแล้วว่าเราเก็บไว้ไส
ที่โรงๆอะไรนี่แหละ ในตู้เซฟป๊าป๊าบอก
ฮะเราสิไปฝากไว้กับตำรวจอยู่โรงพักอยู่ติวะ